สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับได้เป็นส้มบักม่วงครับพี่น้อง บักม่วงแก้วขมิ้นพี่น้องเลี้ยงแบบเป็นตากินเลยครับ แล้วก็ได้แจ่วแจ่วปลาแดกครับพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ หอมแดงครับ ตัวนี้แก่แล้วครับพี่น้องเอาเว้าหลายอย่างครับพี่น้องยัดอย่างเดียวครับมันแซ่บบ่าวต้อมกันครับ โอ้ย เอาสาดเถื่อน อืม โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง อืม อืม อืมเยิ้มๆพี่น้อง อืม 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 อืมกินยามใดก็แซ่บยามครับพี่น้องส้มบักม่วง กินช่วงบ่ายๆนี่โอ้ยส่วงคักครับพี่น้อง แก้ง่วงนอนได้ดีเลยครับ ครับถ้าบ่าวต้อมกินมูมมามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ